ต่อไปนะครับ หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้นะครับ ข้อที่ หกสิบสองคำว่า too นะครับ T O O แล้วก็คำว่า so นะครับ ซึ่งแปลเหมือนกันนะครับ แปลว่าเกินไป แปลได้สองอย่างนะครับนะถ้าเกิดว่าแปลว่าเกินไป มีหลักการวางไว้ คือวางไว้หน้าคำคุณศัพท์ เช่นประโยคว่า he was too tired that he fell he fell asleep เขารู้สึกเหนื่อยเกินไปนะครับ ดังนั้นเขาจึงผล็อยหลับไป ก็วางไว้เหมือนกันเลยกับคำว่า so นะครับ ถ้าเกิดว่าแปลว่าเกินไป ก็เป็น he was so tired that he fell asleep ก็แปลเหมือนกันนะครับนะเขาเหนื่อยเกินไป เขาจึงผล็อยหลับไป กันเลยนะครับนะค่อยๆว่ากันไป มาเรียนหน้า หกสิบสอง นะครับ หนังสือ Fly with English ของชั้นป .หก นะครับ ทักษะการฟังนะครับผมคำสั่งก็บอกว่า what did May want to do? May นะครับ เด็กที่ชื่อว่า May want ต้องการ to เพื่อที่จะ do ทำ what อะไร did เป็นกริยาช่วยนะครับนะไม่ต้องแปล May ต้องการทำอะไร What was wrong? Wrong นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be คือคำว่า was ในประโยคนี้เป็น past simple tense was ไม่ต้องแปล เกิดอะไรผิดปกติอะไรขึ้นนะครับ with กับ the weather สภาพอากาศ Listen นะครับให้นักเรียนฟัง and และให้นักเรียน draw lines ให้นักเรียนลากเส้นนะครับนะ draw lines โดยขอให้เป็นวันศุกร์นะครับนะ Friday Saturday วันเสาร์แล้วก็ Sunday วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ให้ฟังคลิปเสียง นักเรียนฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูอภินันท์ได้แปลงคลิปเสียงให้เป็นตัวหนังสือแล้ว เดี๋ยวมาแปลตัวหนังสือกันนะครับฟังคลิปเสียงก่อนครับผม
Track.
seventy-four. Page sixty-two. Listening. What did May want to do? What was wrong with the weather? Listen and draw lines.
Walk in the forest on Saturday to look for wild rabbits, but on Saturday it was too wet and windy to go outside. So we thought the next day would be a cold day, a good day for skating on the lake. But guess what the weather was like on Sunday? There wasn't any rain or wind, and it was too hot. The sun was shining very brightly. Yes, it was too sunny and warm to go skating on the lake. The ice on the lake was melting, and it was too dangerous to skate on.
Friday, Saturday, Sunday.
โอเคครับคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะเรามาแปลคลิปเสียงกันเลยนะครับ คุณครูได้แปลงคลิปเสียงเป็นตัวหนังสือแล้วนะครับนะ นั่นก็คือ what did May want to do นะครับเมื่อกี้ก็แปลไปแล้วก็คือ May ต้องการที่จะทำอะไร What was wrong with the weather นะครับสภาพอากาศเกิดผิดปกติอะไรขึ้น Listen นะครับให้ฟัง and draw lines แล้วก็ให้ลากเส้น We had a very strange holiday in the mountain last year ตรงนี้คุณครูไม่แปลทีละคำศัพท์นะครับจะแปลทั้งประโยคไปเลยนะครับเพื่อการประหยัดเวลา เมื่อวันเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเรามีวันหยุดที่แสนจะแปลกมากๆนะครับ เพราะเราไปเที่ยวภูเขาแห่งหนึ่ง We wanted to spend a lot of time outside on the mountain เราต้องการที่จะไปใช้เวลานะครับนะ นอกบ้านก็คือไปเที่ยวที่ภูเขาแห่งหนึ่ง but แต่ว่า we couldn't because of the weather แต่เราก็ไม่สามารถไปได้นะครับเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีเอาซะเลย We arrived on Thursday night at eleven p m เราไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนั้นนะครับ กลางคืนนะครับนะ เราไปถึงสถานท่องเที่ยวแห่งนั้นเมื่อวันพฤหัสกลางคืนนะครับนะห้าทุ่ม So our first day was Friday ดังนั้นวันแรกที่เราจะไปเที่ยวก็คือวันศุกร์นะครับ We wanted to go skiing in the mountain เราต้องการที่จะไปเล่นสกีนะครับนะบนภูเขา But when we woke up on Friday there wasn't enough snow to go skiing แต่เมื่อเราตื่นขึ้นมานะครับในเช้าของวันศุกร์นั้นปรากฏว่ามันไม่มีหิมะพอนะครับนะที่จะให้เราไปเล่นสกี นี่คือแปลกันสดๆนะครับแล้วคุณครูก็เขียนคำแปลให้แล้วด้วย ดังนั้นถ้าให้นักเรียนจับคู่นะครับประโยคเหล่านี้ ในวันศุกร์นะครับนั่นก็คือนี่นะครับนะวันศุกร์ลากเส้นมาเราต้องการที่จะไปเล่นสกีที่บนภูเขา นะครับแต่บังเอิญนะครับนะขีดไปที่สภาพนะครับก็คือมีอากาศร้อนนะครับนะ ไม่มีหิมะเพียงพอที่จะเล่นสกีนะครับนี่คือ วันศุกร์นะครับนะ Friday ดังนั้นเรามาดู วัน Saturday นะครับ We wanted to go for a walk in the forest on Saturday เราต้องการที่จะไปเดินเล่นนะครับนะในป่านะครับจะไปเที่ยวในป่า ในวันเสาร์นะครับ to look for wild rabbits นะครับเพื่อที่จะไปดูกระต่ายป่า But แต่ว่า on Saturday แต่ในวันเสาร์นั้น it was too wet สภาพอากาศเปียกชื้นเหลือเกินนะครับ and windy และลมและลมก็แรง to go outside ในการที่จะออกนอกบ้านไป We thought the next day would be a cold day และเราก็คิดว่านะครับในวันถัดไปนะครับก็คือวันอาทิตย์นั้นจะต้องเป็นวันที่มีอากาศหนาวแน่นอนเลย A good day for skating on the lake และก็คงจะเป็นวันที่สะดวกในการที่จะไปเล่นสกีที่ทะเลสาบนะครับนะเพราะทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะนะครับ สามารถไปเล่นในทะเลสาบได้เลย ดังนั้นในวันเสาร์นะครับ ก็ขีดคุณครูขีดได้เลยนะครับนะ นักเรียนจะได้จำง่ายหน่อย Saturday วันเสาร์นะครับนี่เราชวนกันว่าจะไปเที่ยวป่านะครับนะ แต่บังเอิญนะครับนะวันนั้นฝนก็ตกด้วยนะครับนี่นะครับก็ขีดเส้นมายังภาพนี้นะครับ ซึ่งฝนตก ต่อไปวันอาทิตย์ครับ But แต่ว่า guess what the weather was like on Saturday on Sunday แต่ว่าเราคาดเดาไปนะครับนะว่าสภาพอากาศนะครับ มันน่าจะเหมือนกันนะครับนะกับวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับนะในวันอาทิตย์นั้นมันน่าจะเหมือนกัน There weren't any rain or wind เราคิดว่าน่าจะไม่มีฝนจะไม่ตกนะครับนะลมก็คงจะไม่แรงนะครับนะในวันอาทิตย์นั้น and it was too hot แต่ผลสุดท้ายแล้วนะครับนะอากาศร้อนเหลือเกิน The sun was shining very brightly นะครับ ดวงอาทิตย์นั้นก็ช่างส่องแสงนะครับประกายอย่างแผดร้อนเลยนะครับนะอย่างสดก็คืออย่างแผดร้อนอย่างแจ๋วเลยนะครับนะก็คือแสงจ้าเลย Yes ใช่เลย it was too sunny and warm ใช่เลยมันเป็นสภาพอากาศที่อากาศร้อนนะครับนะ แล้วก็ warm ก็คือร้อนน้อยลงมานิดนึงนะครับ จะแปลว่าอบอุ่นก็ได้ To go skiing ในการที่จะไปเล่นสกี on the lake ในทะเลสาบ The ice on the lake was melting นะครับ เพราะว่าหิมะในทะเลสาบนั้นก็ละลายแล้วนะครับนะ And it was too dangerous to skate on แล้วมันก็อันตรายมากๆนะครับนะในการที่จะไปเล่นสเก็ตนะครับ เพราะว่าหิมะมันละลายแล้วนะครับ ดังนั้นในวันอาทิตย์นะครับผมก็จะขีดขีดเส้นนะครับ มาคู่กับภาพนี้นะครับนะเราภาพจะไปเล่นสเก็ตนะครับ แต่บังเอิญอากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับแล้วก็ขีดเส้นไปยังภาพแรกเลย พระอาทิตย์ร้อนจ้าเลยนะครับนะ และแล้วยังไม่หมดครับหน้านี้ไปต่อ What did May do นะครับ May ทำอะไร When did she do these things? แล้วหล่อนนะครับนะทำสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวอันนี้คุณครูต้องแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ May นะครับ do กระทำ what อะไร She นะครับก็คือ May นะครับหล่อน do กระทำนะครับ things สิ่งต่างๆเติม s นะครับ this นะครับแปลว่าเหล่านี้ when เมื่อไหร่ did ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วย และ did มาได้อย่างไรนี่หลักไวยากรณ์นะครับนะคุณครูอภินันท์จะสอนให้ตลอดนะครับ คือพูดสั้นๆว่าถ้ามีคำกริยาช่องหนึ่งอยู่ให้ใช้นะครับ verb to do แต่ถ้ามีคำกริยา ing ใช้ verb to be ถ้ามีคำกริยาช่อง สาม ใช้ verb to have ให้จำสั้นๆ อย่างนี้ก็ได้ครับ ในการที่จะเป็นกริยาช่วยในช่องช่องนี้นะครับนะหลัง ดับเบิลยู เอช question นะครับตัวนี้ Listen ให้ฟัง and write ให้เขียน ดังนั้นนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องแปลตรงนี้นี่นะครับนะ On Sunday นะครับ ในวันอาทิตย์นั้น we drank hot chocolate with ma อ่า marshmallow โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณครูอ่านข้ามไปแหมขออภัยด้วยจริง ๆ มันมีภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่นะครับ ให้นักเรียนแปลคลิปเสียงนะครับ ซึ่งคุณครูนะครับ มีคลิปเสียงมาให้เดี๋ยวให้ฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาแปลคลิปเสียงกัน ในตัวอย่างนะครับนะ วันศุกร์เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ ก็เอาคำว่า Friday มาใส่ลงในภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็คือเขารับประทานอาหารกันในวันศุกร์แต่ถ้าไปอาบน้ำนะครับ ตรงวันไหนก็เอาสมมติอาบน้ำวันพุธก็เอาคำว่า Wednesday มาตอบตรงนี้นะครับ ดังนั้นฟังคลิปเสียงก่อนครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นทักษะการฟังนะครับ ฟังคลิปเสียงก่อนครับ
Track seventy-five. What did May do?
We were reading books and talking. I had such great fun. Mark likes books too. He wants to be a writer when he grows up. We had lots of things to talk about. The weather wasn't nice enough to go outside, but we were still happy. On Sunday, we drank hot chocolate with marshmallows. Hot chocolate is wonderful to drink on a cold winter day. It's got hot water, milk, and chocolate. You can put marshmallows inside it too. Marshmallows are usually white in color and are soft and very sweet. They melt when you put them in the hot chocolate. My hot chocolate wasn't sweet enough, so I put two marshmallows in. It was perfect.
We also cook the marshmallows by the fire. It makes them brown on the outside and very soft on the inside. Yum! But don't go too close to the fire or you will burn your marshmallow. You might even burn yourself. Every night we took our baths outside, under the stars in the night sky. It was beautiful outside. The hot water comes from deep under the ground. It's lovely and warm on a cold winter night.
โอเคครับผมภาพก็ดีขึ้นนะครับนะในขณะที่ฟังคลิปเสียงคุณครูก็เลื่อนภาพไปด้วย โอเคใช้ได้ขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ มาแปลกันเลยนะครับนะคลิปเสียงเมื่อกี้คุณครูก็มาแปลงให้เป็นตัวหนังสือแล้วนะครับนะ What did May do นะครับ May ทำอะไร When did she do this thing นะครับหล่อนทำสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ Listen นะครับให้นักเรียนฟังคลิปเสียง and write แล้วก็นักเรียนเขียนวันลงไปดังกล่าวนะครับ จากนั้น on Friday นะครับตามภาพ on Friday morning นะครับเช้าของวันอาทิตย์เอ้ยเช้าของวันศุกร์แหมใจลอยคุณครู We had breakfast at the hotel cafe นะครับเราได้รับประทานอาหารเช้าที่ ร้านอาหารของโรงแรมนะครับ ห้องอาหารของโรงแรม There was bread นะครับในห้องอาหารในมื้ออาหารนั้นนะครับเรารับประทานขนมปัง แจมนะครับนะ แยมแล้วก็ fruit ผลไม้เค้ก ขนมเค้กนะครับนะ eggs ไข่ and lots of and lots more แล้วก็สิ่งอื่นๆอีกมากมาย I had eggs นะครับฉันรับประทานไข่ There was too much fruit for me มีอาหารนะครับสำหรับฉันที่จะรับประทานมากมายเลย A nice boy อยู่ๆก็มีเด็กผู้ชายที่น่ารักคนหนึ่งนะครับนะคอซึ่งชื่อว่าหรือถูกเรียกชื่อว่ามาร์คนะครับได้ help me finish my eggs ได้มาช่วยฉันนะครับนะในการรับประทานไข่ก็คือมาช่วยกินไข่ให้นะครับเพราะฉันกินไม่หมดนั่นเอง It was tasty นะครับแต่ว่าไข่นั้นก็อร่อยนะครับนะ But I wasn't hungry enough to eat all those eggs แต่ที่ฉันกินไม่หมดนะครับเพราะว่าฉันนั้นไม่ได้หิวมากมายนะครับนะ I wasn't I was I wasn't hungry enough นะครับ ฉันไม่ได้หิวมากมายในการที่จะรับประทานไข่ทั้งหมดเหล่านั้นให้หมดไป Mark and I started talking and we became friends ดังนั้นมาร์กนะครับมาช่วยรับประทานไข่แล้วก็เราก็เริ่มสนทนากันจนกระทั่งเราทั้งคู่นะครับกลายเป็นเพื่อนต่อกัน He likes eggs too นะครับมาร์กก็ชอบไข่ด้วยเหมือนกัน Fresh eggs นะครับไข่สดๆนั้น are one of the best things in the world to eat เป็นอะไรที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับที่จะรับประทาน นี่คือสำนวนการแปลของครูพินันสดๆนั้นลูกนะ แล้วก็นี่คือแปลให้เรียบร้อย แหมหน้าจอครูนันวันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย โอเคนะครับนะอาจจะภาพทับตัวหนังสือไปนิดหนึ่ง ไปต่อนะครับนะในวันเสาร์ วันเสาร์นั้น Mark and I met again นะครับ เราก็นัดเจอกันอีกนะครับ Mark กับฉันนะครับนะพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ We spent the whole day sitting by the warm fire. เราจะใช้เวลานะครับตลอดทั้งวันเลยนะครับคือนั่งอบอุ่นร่างกายอยู่หน้า กองไฟนะครับนะเพราะในต่างประเทศนั้นจะมี การก่อคบเพลิงก่อไม้ฟืนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้ใช้ฮีเตอร์แล้วนะครับนะ We were reading books and talking. เราก็อ่านหนังสือไปด้วยนะครับ แล้วก็คุยกันไปด้วย I had such great fun นะครับ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเวลาช่วงที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลย Mark like books too. Mark เองก็ชอบอ่านหนังสือด้วยเหมือนกัน He wants นะครับ to be a writer when he grows up. เขาบอกฉันว่านะครับเขาอยากจะเป็นนักเขียนเมื่อเขาโตขึ้น We had lots of things to talk about. เราก็มีเรื่องราวมากมายนะครับ ในการที่จะมานั่งคุยกันอ่า talk about the weather wasn't nice enough to go outside. อ๋อจบประโยคไปแล้ว นั่นก็คือสภาพอากาศนะครับนะไม่ดีเลยนะครับ ในการที่จะให้เราออกไปเที่ยวข้างนอก But we were still happy. แต่อย่างไรเราก็ยังคงมีความสุขนะครับที่ได้คุยกัน นี่คือคำแปลนะครับ ดังนั้นนักเรียนลองเปรียบเทียบดูสิครับว่าวันเสาร์คู่กับภาพไหน เขานั่งคุยกันนะครับนะ นั่งอ่านหนังสือไปด้วยนะครับ ผิงไฟไปด้วยนะครับ ตรงกับภาพหนึ่งนะครับนะตรงนี้นักเรียนใส่คำว่า Saturday ลงไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นวัน Sunday นะครับนะเป็นวันอาทิตย์ We drank the chocolate with marshmallows นะครับ เราดื่มน้ำช็อกโกแลตนะครับกับ marshmallow แหมคุณครูก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับนะ นักเรียนลองไปค้นหาดูนะครับนะ marshmallow นี่ลักษณะเป็นอย่างไรเป็นอาหารฝรั่งนะครับนะ รู้จักแต่ข้าวผัดกะเพรา <laughs> ใส่มุกบ้างนะครับนะอย่าอย่าได้เครียดเรียนหนังสือ Hot chocolate นะครับ นั่นก็คือช็อกโกแลตร้อนๆนะครับนะ is wonderful to drink on a cold winter day. เป็นอะไรที่ช่างมหัศจรรย์นะครับนะในเหมาะที่จะนำมาดื่มในช่วงที่อากาศหนาวๆนะครับ แน่นอนนะครับ อากาศหนาวๆต้องดื่มของร้อนๆนะครับ It good hot water นะครับนะก็คือดื่มกับน้ำร้อนๆ milk and chocolate แล้วก็มีนมด้วยนะครับนะ นมครีมเทียมนะครับนะแล้วก็ช็อกโกแลต You can put marshmallow inside it too นะครับ แล้วก็ในช็อกโกแลตในช็อกโกแลตที่มีนมผสมนั้นนะครับ คุณก็สามารถที่จะผสมมัชเมลโล่ลงไปได้ด้วย Marshmallow are usually white in color and are soft and very sweet. Marshmallow นะครับนะเป็นลักษณะสีที่ขาวๆ แล้วก็นุ่มๆนะครับนะแล้วก็หวานมากๆด้วย They melt when you put them in the hot chocolate แล้วมันก็จะละลายนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณนำไปใส่ในช็อกโกแลตที่ร้อนๆนะครับ marshmallow นี่ก็จะละลายไปด้วย My hot chocolate wasn't sweet enough. แก้วช็อกโกแลตปรุงกับน้ำร้อนของฉันนั้นไม่ได้ร้อนพอนะครับนะไม่ได้หวานพอโทษทีครับ wasn't sweet enough, so I put two marshmallows in. ดังนั้นฉันจึงใส่มัชเมลโล่ลงไป สอง ชิ้นนะครับ เพราะว่ามัชเมลโล่นั้นมีรสหวานนะครับ It was perfect. มันเป็นอะไรที่สุดยอดสมบูรณ์แบบมากๆ We also cooked the marshmallow by the fire. แล้วเราก็นำมัชเมลโล่นะครับไปปิ้งบนไฟด้วย It make them brown and the outside are very soft on inside. แล้วก็เมื่อเอาไปย่างนะครับผมมัชเมลโล่ด้านนอกนั้นก็จะนุ่มนะครับนะนุ่มมากๆเลยอ่าโทษทีนะครับ ด้านนอกนั้นก็จะเกรียมนะครับนะเป็นสีน้ำตาล แต่ด้านในนั้นนะครับ inside นุ่มมากๆเลยนะครับ ลักษณะของมัชเมลโล่ Yum ในที่นี้ก็คือ yummy นั่นเองนะครับ อุทานขึ้นมาว่ามันช่างอร่อยอร่อยอร่อยเหลือเกินหนาวหนาวแบบนี้ ได้กินของร้อนๆนะครับ But don't too uh, don't go too close to the fire or you will burn your marshmallow. แต่เขาบอกว่าเวลาปิ้งนะครับนะอย่านำไปปิ้งใกล้กับกองไฟเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับนะ burn เนี่ยนะครับนะมันก็จะไหม้หรือ you might even burn yourself หรือไม่ก็มันจะทำให้มือของคุณนั้นพองได้นะครับนะหรือมือไหม้ได้นะครับนะโดนร้อนๆแล้วนี่คือคำแปลทั้งหมดที่แปลไปสดๆเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นวันอาทิตย์นะครับ นักเรียนเอาคำว่า Sunday มาใส่ใต้ภาพไหนครับ ระหว่างภาพ สอง กับภาพ สาม แน่นอนนะครับ เมื่อเราแปลได้ก็ใส่ถูกต้องนะครับว่า Sunday ลงใต้ภาพที่ สอง นี่คือลักษณะการสอนของครูอภินันท์นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเข้ามาดูใหม่ ๆ หรือท่านผู้ชมเข้ามาดูใหม่ ๆ ว่าทำไมคุณครูไม่เขียนให้เลย ไม่เขียนให้นะครับ นี่คือสไตล์การสอนของผมนะครับ ต้องการนักเรียนเข้ามาฟังนะครับ แล้วจะรู้ว่าคุณครูเฉลยให้อย่างละเอียดแต่ต้องฟังนะครับว่าเลขสองนี้ต้องใส่วันอาทิตย์ลงไปนะครับ Sunday เหลือภาพเดียวภาพที่สามนะครับ เป็นวันอะไรครับ เป็น every night นะครับ ทุกคืน ทุกคืนนั้น we took our bath outside แปลว่าเราอาบน้ำนอกโรงแรมนะครับนะ นอกห้องนอน ก็คือในโรงแรมนั่นเองนะครับ แต่หมายถึงว่านอกห้องนอน Under the star in the night sky นะครับ ในคืนที่มีดาวมากมายนะครับในท้องฟ้านะครับ ภายใต้ดวงดาวบนท้องฟ้าต้องอย่างนั้น It was beautiful outside ซึ่งด้านนอกนั้นนะครับ เป็นสภาพบรรยากาศที่สวยงามมาก ๆ นะครับ The hot water come from deep under the ground แล้วก็น้ำอุ่นนะครับนะ ก็จะขึ้นมาจากใต้ดินเลยนะครับนะ It is lovely and warm on cool winter night มันเป็นอะไรที่ช่างอบอุ่นเสียจริง ๆ นะครับ เป็นที่น่าชื่นชอบเหลือเกินนะครับนะกับคืนที่มีสภาพอากาศอันเหน็บหนาวเช่นนี้นะครับ นี่คือแปลกันสดๆนะครับ ส่วนคำแปลที่คุณครูพิมพ์ให้เป็นแบบนี้นะครับนะ ดังนั้นก็แน่นอนนะครับ every night นักเรียนก็เอาคำว่า every night มาเขียนลงใต้ภาพนี้นะครับ ภาพที่ สาม เขียนว่า every night every night night อย่าเติม s นะครับนะ every day everybody everyone นะครับนะ ห้ามเติม s ทั้งสิ้น ต่อไปนะครับเขาถามว่า what happened during May's holiday ในระหว่างวัน holiday ของเมย์นั้นนะครับนะเกิดอะไรขึ้น Look at the pictures again นะครับ ให้ดูรูปภาพอีกครั้งหนึ่งให้ ask and answer ให้ถามและตอบ โดยที่ Pex นะเอา Max นะครับนะการ์ตูนที่มีหน้าเป็นลิงอย่างนี้นะครับ ในหนังสือชื่อว่า Max Max บอกว่า what happened on Friday ในวันศุกร์เกิดอะไรขึ้นหรือ Pex นะครับ นกตัวนี้ชื่อว่า Pex นะครับ นกก็เลยตอบว่า May นะครับ met a boy called Max เออ called Mark and they had breakfast together. เมย์นะครับได้ไปพบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับนะชื่อว่ามาร์คและทั้งคู่ก็ได้รับประทานอาหารเช้าด้วย